คนทำเรื่องไม่ใช่เรา แต่คนที่รับ มันเป็นลุง ป้าถึงบอกว่าการที่ หลายคนมองว่าลุงพูดเนี่ย คงจะมาด่ามาว่าลุง ว่าลุงไปติงทำไมไปว่าทำไมเขาปรารถนาดีเขารัก แต่คนที่คอยแก้ปัญหาสิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่ ก็คือลุง และอีกอย่างหนึ่งการตัด เราตัดซึ่งกันและกันหลายครั้งต่อหลายครั้งแล้วนะว่าจะไม่พูด อย่างพี่ทีก็บอกว่าจะไม่พูดถึงเรื่องลุงกับป้า แต่หลังๆมาก็ลุงป้าลุงป้าอยู่เหมือนเดิม ซึ่งเราตัด เราไม่อยากจะตัดหรอก แต่จำใจ เพราะมันบ่อยครั้งและมัน เอื่อมละอาและมันเหนื่อย การที่ตั้งหัวข้อมีประเด็นประเด็นการที่ไปจี้จุดประเด็นบางทีประเด็นเล็กๆน้อยๆ ก็เอามาต่อคอนเทนต์กันเป็นประเด็นใหญ่ๆทำไมลุงถึงไม่ติงคนอื่น คนไม่เคยได้อยู่ใกล้ชิด เหมือนคนที่เคยใกล้ชิด
เหนื่อยใจแทน
อ่ะก็ เอ่อ สำหรับ ช่อง พี่นาที เมื่อคืนลุงคงจะพูดถึงใช่ไหมเพราะเมื่อเช้าป้าดูคอมเมนต์ใต้ใต้ไลฟ์สดลุงมันมีคอมเมนต์สองสามคอมเมนต์นี่แหละที่บอกว่าลุงก็ว่าพี่นาทีอีกแล้วพี่นาทีก็รักลุงกับป้านะออกไปไม่ด่าลุงกับป้า นะก็ ฝากบอกช่องนี้ให้ให้ เอฟ ซี ช่องนี้ให้ทราบก็แล้วกัน เอฟ ซี ช่องของพี่นาทีให้ทราบก็แล้วกันคุณรักพี่นาทีคุณรักได้ แต่ว่าคุณต้องรู้รู้ก่อนว่า ความรักที่พี่ทีมอบให้เราเนี่ยมันเป็นผลกระทบหรือเปล่า ทำไมทำไมลุงถึงตัดพี่ทีออกจากวงจรของของยูทูบเบอร์ลุงกับป้า ไม่ได้เพราะเกลียดไม่ได้เพราะอะไรนะ เพราะเบื่อหน่ายเหนื่อยหน่าย กับการที่บอกแล้วก็ไม่ฟัง ยูทูบเบอร์ทุกคนที่อยู่กับลุงกับป้าแต่ก่อนเนี่ยที่ใกล้ชิดนะ ไม่มีใครที่จะไปฟาดหรือไปเจาะไม่ใช่ไปฟาดสิ ไปเจาะคือฟาดก็คือฟาดนะ แต่ไม่ได้เจาะลึกจนแบบ เหมือนพี่นาทีทำ ถามว่าพี่นาทีออกไปไม่ด่าไม่ว่าลุงป้า ทุกคนก็มองว่าพี่นาทีรักลุงรักป้า นะความปรารถนาดีที่มีให้ลุงให้ป้า นะแต่สำหรับในความคิดป้าในมุมมองของป้าคนที่ปรารถนาดี หวังดีกับลุงกับป้า เขาทำอะไร เขาคิดจะทำอะไรผลกระทบมันจะไม่โยงมาที่ลุงที่ป้า ถ้าสิ่งที่เขาทำและผลกระทบมันโยงมาที่ลุงที่ป้า คนที่ปรารถนาดีเขาจะไม่ทำเลยเขาจะหยุดเลย เขาจะหยุดเลยแล้วก็มองว่าอ้าวเดี๋ยวป้าจะเดือดร้อน นี่คือคนที่เขาปรารถนาดี นะ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ มันชัดเจนมากเลยว่าถึงเราจะพยายามตัดพี่เทียไปขนาดไหน มันมีการร้องเรียน และมันชัดอยู่ข้อความที่ป้าเคยโพสต์อยู่ ว่าเป็น YouTube นายชัยพลวิภาซึ่งเคยมีเรื่องราวกับเขา แล้วกลับมากลั่นแกล้งเขา ป้าก็ประกาศออกไปว่าลุงป้าไม่เกี่ยวลุงไม่เกี่ยว ลุงก็ไปตาม ไปตามเรื่องสุดท้ายลุงก็ต้องได้เดินตัวตามตัวเองเนี่ยไปตามเรื่องว่า ไอ้ข้อความตรงนี้เนี่ย มันลงไว้ตรงไหนอะไรตรงไหนแต่เราไม่รู้เรื่องไง เราไม่รู้เรื่องว่าอยู่ที่ตรงไหนแปลงไหนแปลงอะไร แต่ข้อความนี้มันได้ลงไปแล้ว ผลกระทบมันมาแล้ว แทนที่ลุงจะไม่ต้องไปวุ่นวายด้วยแต่ลุงก็ต้องไปตามหาว่า ทำไมคุณถึงใส่ข้อความนั้นลงไปทั้งที่เราไม่ได้เกี่ยวข้อง เราก็ส่ง อันไหนที่มันเป็นปัญหาเราส่งไปให้ทนายส่งไปให้ทนาย ตัวนี้มีมีตัวเนี้ยมีตัวนี้ทนายแกติงออกมา แล้วก็บอกว่าให้เราไปแจ้งความนะไปลงบันทึกประจำวันไว้นะ แต่ถ้าเขาถ้าจะลงบันทึกประจำวันปั๊บ เขาก็จะต้องมีข้อมูลเต็มๆเนี่ย เอาไปให้ตำรวจด้วยเพื่อจะลงบันทึกประจำวันหรือแจ้งความไว้ แต่เราก็ไม่รู้ไงว่ามันอยู่จุดไหน คนทำเรื่องไม่ใช่เราไง แต่คนที่รับ มันเป็นลุง ป้าถึงบอกว่าการที่ หลายคนมองว่าลุงพูดเนี่ย คงจะมาด่ามาว่าลุง ว่าลุงไปติงทำไมไปว่าทำไมเขาปรารถนาดีเขารัก แต่คนที่คอยแก้ปัญหาสิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่ ก็คือลุง และอีกอย่างหนึ่งการตัด เราตัดซึ่งกันและกันหลายครั้งต่อหลายครั้งแล้วนะว่าจะไม่พูด อย่างพี่ทีก็บอกว่าจะไม่พูดถึงเรื่องลุงกับป้า แต่หลังๆมาก็ลุงป้าลุงป้าอยู่เหมือนเดิม ซึ่งเราตัด เราไม่อยากจะตัดหรอก แต่จำใจ เพราะมันบ่อยครั้งและมัน เอื่อมละอาและมันเหนื่อย การที่ตั้งหัวข้อมีประดงประเด็นการที่ไปจี้จุดประเด็นบางทีประเด็นเล็กๆน้อยๆ ก็เอามาต่อคอนเทนต์กันเป็นประเด็นใหญ่ๆ ทำไมลุงถึงไม่ติงคนอื่น คนไม่เคยได้อยู่ใกล้ชิด เหมือนคนที่เคยใกล้ชิด ก็ไม่มีอะไรไม่ได้อ้อมโลกอ้อมอะไรมากมายพูดชัดๆตรงๆตรงนี้แหละ คือตัวอย่างมันมีให้เห็นมันชัดเจนว่า มันพ่วงมาที่ลุง ทั้งที่ลุงก็ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องหรือไปสร้างปัญหาอะไร ปีนี้ลุงรอฟังอุทธรณ์ ก็ไม่อยากมีปัญหาอะไร ก็อยากรอฟังแบบ ธรรมดาธรรมดาแต่ก็มีเรื่องให้เข้ามาอยู่เรื่อย ความปรารถนาดี มองง่ายๆก็ออก ความหมายของคำว่าปรารถนาดี ก็สำหรับคลิปนี้ เอาแต่เช้าเลย ก็ฝากถึง พี่รอมนะ บ้านไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดี แล้วก็เราก็โตๆกันแล้วเป็นผู้ใหญ่กันแล้ว ให้เกียรติผู้วายชนก็แล้วกัน แต่ว่ายุติกันเรื่องนี้ไม่ต้องไปแคะแกะดึงอะไรออกมา ไม่ต้องไปต่อประเด็นยาวเหยียดนะพี่นาที แต่เราก็พูดไม่ได้หรอก ช่องเขาออกไปแล้ว เอฟ ซี ก็รักเขาเยอะ หลายๆอย่าง ก็ ถ้าเราพูดทีไรก็จะทัวร์ลงเรา <laughs> แต่เราถ้าเราไม่พูดนะ ทุกคนก็ คลุมเครือคลุมเครืออย่างเงี้ยว่าทำไมเหตุผลทำไมถึง ว่าคนนี้จังทั้งที่คนนี้ก็ไม่ด่าอะไรประมาณเนี้ยอืมมันมีหลายอย่างมีหลายอย่าง ก็ส่วนถ้าขายของ ถ้าใครที่ออกไปแล้วจะขายของขายครีมจะขายอะไรก็ตามที่เป็นของตัวเอง โดยมี เอฟ ซี ที พี ไปซื้ออะไรประมาณเนี้ย ก็ไม่เกี่ยวแล้วแต่คนซื้อ เขาเขาอยากขายของ เขาขายได้เขาก็ขาย เขาออกไปแล้ว เขาจะใช้ ในนามใครขายก็แล้วแต่เขาหรือเขาจะใช้นามตัวเองก็แล้วแต่ว่าเขาออกไปแล้ว เขามีสิทธิ์ของเขาเขามีสิทธิ์ของเขาแต่ว่าลุงกับป้าก็มีสิทธิ์ที่จะพูดเรื่องของลุงกับป้าถ้ามันทำให้ลุงกับป้าเดือดร้อน โดยที่เราไม่ได้ไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันด้วย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ยาวๆนะ ทำความเข้าใจกันก็แล้วกันไม่ใช่คลิปไปว่าหรือดราม่าใครทำความเข้าใจในเหตุผลของ แต่ละคนกันไป หวังว่า เออแต่ไม่ไปหวังว่าหรอกคลิปนี้ก็คงจะ หลายๆคนคงตัดสัมพันธ์ กับลุงกับป้าไป บางคนก็คงจะแบบ ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่บางอย่างมันก็จะมีนะว่า เอ่อ คำว่าว่า ปรารถนาดีกับลุงกับป้าเนี่ยมันก็มีอะไรแอบแฝงอยู่ มากมาย แต่ก็เชื่อว่าทุกคนยูทูบเบอร์ทุกคนที่เข้ามา ทุกคนก็รักตัวเอง ทุกคนก็ มีผลประโยชน์เป็นของตัวเองกันทุกคน คดีของลุงกับป้ากับคดีของที่ทุกคนเจอมันไม่ไม่ใช่คดีที่แบบเหมือนกัน ลุงเจอไม่ใช่คดีหมิ่นประมาท ไม่ใช่คดีทะเลาะเบาะแว้ง ไม่ใช่คดีเอ่ออย่างอื่น เป็นคดีที่มันหนักสำหรับเราที่เจอ มันคนละอย่างกัน เพราะนั้นเนี่ย ป้าไม่กลัวว่าทัวร์จะลงหรือว่าใครจะเกลียดป้า เพราะว่า ลุงกับป้าก็ต้องปกป้องตัวเอง เราต่อสู้กับคดีนี้ มาตั้งแต่ต้น เข้าใจว่าทุกคนก็ ร่วมเดินทางมากับลุงกับป้า แต่ทุกคนก็ ได้กัน เยอะแยะมากมายเหมือนกัน ก็ฝากทำความเข้าใจด้วย สำหรับเรื่องนี้นะ เรื่องเล็กเล็กๆเองเรื่องพี่รอมเรื่องเล็กๆมาก ป้าไม่ได้เอามาใส่ใจแต่ก็ฝากให้เข้าใจว่าเราโตกันแล้วแล้วก็ให้มองที่ ความ รู้สึก ที่เราสื่อออกไปว่าเราจริงใจ เราบริสุทธิ์ใจที่จะไปร่วมงานยายอุ่นมันก็แค่นั้นเองสุดใครจะนำพวงหรีดอะไรไปใส่ชื่อใครเข้าไป ป้าก็พูดชัดไปนี่คลิปที่สองแล้ว ก็ป้าจะยุติเรื่องนี้เพราะว่าป้าจะให้เกียรติครอบครัวเขายังไม่เก็บกระดูกเลยยายอุ่น ข้างนอกก็ทำประเด็นกันวุ่นวายกันไป